I've been trying to call. I've been on my own for long.
สวัสดีครับพบกับผมนนท์ Auto Glam ฮะเช่นเคยครับ วันนี้ฮะเรามีคลิปดีๆคลิปแนวทางการแต่งรถมาฝากอีกแล้วฮะก่อนจะไปรับชมฮะเช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะฮะ โอเคครับไปชมกันเลยฮะว่าวันนี้ผมอยู่กับ เจ้ารถรุ่นอะไรเดี๋ยวผมพาไปชมฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้า Vios ตัวนี้เป็น Vios Gen 2 ฮะซึ่งเป็นรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งเลยครับที่ต้องบอกว่าคนใช้เยอะมากๆเหมือนกันก็ลูกค้าคันนี้น่าจะยางหมดอายุฮะก็เลยอยากจะมาอัปเกรดช่วงล่างจัดชุดใหญ่กันเลยฮะ มีอะไรบ้างครับหลักๆลูกค้ามาเป็น full set เหมือนเดิมฮะนี่เลยพระเอกเราคือล้อ NK ตัวนี้ลูกค้าจัดเป็นลาย RE 30ตัวนี้จะเป็นสเปค กว้าง 7 off 35 รัดกับยางตัวนี้เลยครับเป็น Hankook V2 เอ้ย Hankook V12 ฮะ เป็นเบอร์ขนาด 195 55 15 ต้องบอกว่าเป็นยางตัวเริ่มต้นที่ ไม่แพงมากราคาพันกว่าบาทแล้วได้ feeling นุ่มหนึบกระชับแล้วก็เสียงเนี่ยไม่ดังมากลายสวยได้ทรงสปอร์ตโอเคตัวต่อมาลูกค้าเลือกใช้ท่อจากค่าย JTC นี่จะเป็นตัวนี้เลย รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นตอนกลางเนี่ยจะเป็นสแตนเลสส่วนด้านปลายตรงนี้จะเป็นไทเทเนียม เรื่องเสียง ไม่ดังมากเน้นใช้งาน แม่บ้านไม่บ่นนะครับได้เสียงที่สปอร์ตขึ้น โอเคตัวต่อมาที่เราขายกันดีมากๆเลยมีทุกวันจัดกันทุกวันจริงๆฮะกับเจ้าสตัดแล้วรุ่นที่อยากจะรีวิวอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น GAB HE ก็คือตัวนี้เลยฮะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่แพงมากในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15,900 บาท เดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับรุ่น GAB HE รุ่นนี้มันเป็นรุ่นราคาเริ่มต้นถ้าเปรียบเทียบเนี่ยกับโช้คเดิมเนี่ยซึ่งโช้คเดิมเนี่ยถ้าเปลี่ยนใหม่4ต้นเนี่ยก็ต้องมีประมาณ 9,000 กว่าบาทคือเบิกศูนย์ใหม่ๆเนี่ยไม่รวมลูกยางอะไรหัวโช้คต่างเนี่ย ซึ่งถ้าเกิด ลูกค้าที่อยากได้โช้คใหม่แล้ว อยากได้ความสูงด้วยความต่ำได้ feeling นุ่มหนึบกระชับไม่ย้วยเหมือนเดิมเนี่ยซึ่งเราเปลี่ยนล้อใหม่เราก็อยากได้ทรงสวยๆใช่ไหมแนะนำตัวนี้เลยครับเจ้า GAB HE รุ่นนี้เลยนี่ หน้าตาจะประมาณนี้เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นดีกว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่งแต่ตัวฐานการผลิตเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลิตญี่ปุ่นตัวนี้จะไปผลิตที่มาเลเซียต้นทุนจะถูกกว่าซึ่งราคาเนี่ยสนนราคาอยู่ที่ 15,900 บาท ให้อะไรมาบ้าง อันดับแรกก็จะเป็นสปริงบวกโช้คแล้วก็สามารถปรับสูงต่ำตัวนี้ได้ ความสามารถของเจ้าตัวนี้คือปรับสูงต่ำสไลด์กระบอก ปรับค่า K ได้เลือก feeling ได้ แต่ที่ไม่ได้มาก็คือตัว rebound ด้านบนตัวนี้จะไม่มีตัว GAB HE จะไม่มีจะมีเป็นรุ่นตัว SE เท่านั้นถึงจะมีปรับได้ ส่วนตัวเนี้ย ถึงจะปรับไม่ได้แต่จากโรงงาน GAB เองเนี่ยให้มาก็ถือว่าเป็น feeling ที่ ถามว่าขับแล้วดีไหมสำหรับผมคือนุ่มหนึบกระชับเลยครับ แต่ในย่านความเร็วต่ำทางไม่ใช่อาจจะดูรู้สึกแข็งไปหน่อยแต่สำหรับผมถือว่าจบครับในรถที่ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยคือเอาอยู่ครับ โอเคก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเสร็จติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าทรงจะสวยขนาดไหนออกมาแล้วหล่อไหมถูกใจแฟนๆหรือเปล่าลองไปดูครับ
Yeah. I've been trying to call. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby. I look around and since city's cold and empty, no one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. Oh, and I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust. I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I'm running out of time, 'cause I can see the sun light up the sky. So I hit the road and overdrive, baby. Oh, the city's cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. Oh, and I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust.
ก็เรียบ ร้อยครับกับเจ้า Vios Gen 2 คันนี้ฮะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ขับ Vios รุ่นนี้ แล้วหาแนวทางการแต่งหรือ ไม่รู้จะแต่งแบบไหนสนใจติดต่อเข้ามาหาเราได้ครับลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ หรือถ้าเกิด อยากโทรมาคุยก็ยินดีฮะเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วยครับ ส่วนวันนี้ กับเจ้า Vios คันนี้เรียบร้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเป็นอะไร ไปเจอกันครับ